สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกคน เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เช้านี้ก็มาพบกับพี่ณีไลฟ์สไตล์ มากันรอยยิ้ม จากคลิปที่พี่ณีทำคลิปเมื่อวานเนาะที่ผ่านมาที่ว่าพี่ณีไปเยี่ยม ไปเอ่อ เอ่อ ดูฟิตเนสของน้องยัญ ลูกชายคนโต ที่เขาจะเปิดวันที่สองนี่นะคะ คือว่า ไปถ่ายมาแล้วแต่มันติดเสียงเพลงแต่ เราก็จะมาพูดถึงว่าตอนเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นที่ ลูกพอลูกชายบอกมาม่า <laughs> ยัญ เอ่อจะ เอ่อเปิดฟิตเนส เป็นของตัวเองนะคะ พี่ณีก็บอกฮะอะไรลูก <laughs> เราก็ตกใจนะคิดว่าลูกพูดเล่น ก็เลยบอกว่า ไม่ได้พูดเล่น เพราะว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนาะอันนี้สองปีที่แล้วลูกพูดบอกว่ามาม่ายัญจะเปิดฟิตเนส ปกติจะเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าติดโครงการเพราะติดเอ่อ เอ่อโควิดเนาะ แล้วตอนนี้โครงการล่าช้านะคะสองปี ล่าช้าน้องยัญเขาก็เลยได้มาเปิดปีนี้ พอลูกบอกว่า จะเอ่อเปิดฟิตเนสเป็นของตัวเองนะเราก็คิดเอ๊ะลูกเอาเงินมาจากไหนนะลูก ไปเอาเออเพราะการเปิดฟิตเนสมันไม่ใช่ง่ายๆเนาะมันจะลงทุนสูงนะคะลงทุนเยอะมากนะคะ เราก็ คิดแต่ว่าเอ๊ะ ไม่คิดว่าลูกของตัวเองจะได้มามีธุรกิจของตัวเองทำกิจการของตัวเองก็คิดว่าเราเป็นแม่เนาะ เราก็ดีใจนะว่าเออลูกของเรา เออทำงาน เป็นหลักเป็นแหล่ง เราก็ดีใจนะคะมีเงินเดือนสูงมีอะไรอย่างนี้นะคะได้เป็นถึง เออผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นครูฝึกอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็ดีใจอยู่แล้วนะพออยู่ๆลูกมาบอกอย่างนี้นะเออเออแม่ก็ <laughs> เอาละค่ะ แล้วตอนนี้ ที่น้องยัญเขามาเปิดมันก็ไม่ไกลบ้านเนาะพี่นี้ก็ดอดไปดูตอนที่ก่อสร้างนะตั้งแต่มีโครงเออตึกขึ้นมาอะไรเนาะ เราก็ไปมองฟาร์มเอ่อไปดูประจำนะว่าเออความเคลื่อนไหวของตึกที่เขาจะก่อสร้างยังไงนะ ไปดูจนสำเร็จนะคะจนเมื่อวานนี้ พี่ณีก็ เข้าไปได้ถ่ายทำมาให้เพื่อนๆดูนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า เออพี่ณีตัดต่อไม่เป็น <laughs> ก็เลยกลัวเสียงเพลงติดแล้วเราจะไปถ่ายทำ เออแล้วมันจะเสียเนาะ การที่ว่า พอเราได้ลงคลิปไปได้หน่อยนึงแล้วเราก็เก็บมา คิดว่าเอ๊ะลูกเราทำได้นะคะทำได้ถึงแม้ว่าในวัยเขาอายุ สามสิบสามปี เขาก็เริ่มมาเป็นเอ่อเอ่อเอ่อมีกิจการของตัวเองนี่มันก็คงยังไม่สายนะคะ เด็กบางคนเขาก็จะเริ่มต้นเอ่อได้เร็วนะคะเด็กเมืองไทยเนาะแต่เด็กเอ่อเมืองนอก ต่างประเทศนี่เขาก็จะต้อง เอ่อ ผ่านหลายขั้นตอนนะคะหลายขั้นตอนในการศึกษาการฝึกงาน เอ่อมีงานนะคะแล้วก็ บางคนก็อายุเยอะนะคะต้องเอ่อเรียนมหาวิทยาลัยฝ่าจะจบ แล้วก็ฝ่าจะได้เอ่อ มาทำงานนะคะอันนี้ลูกของเราก็จบ จบแค่ แค่เอ่อปเก้าเนาะของที่นี่แต่เมืองไทยเขาเรียกกับมอะไรพี่นีก็ไม่รู้เรื่องพี่นีขอโทษนะเพราะว่าพี่นีจะเอาแค่มาเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับน้องยันนะว่า เขาเป็นเด็กที่แบบ ไม่เคยทำให้พี่นีผิดหวังเลยนะคะเป็นเด็กที่แบบเหมือนกับว่าพลังเขาเยอะนะคะมีแรงงานพลัง พลังในในตัวเขานะคะตั้งแต่เกิดมาพี่นีก็ พี่นีก็ภูมิใจเนาะคนเป็นแม่เนาะเพราะว่าเราชีวิตของเราเราสู้นะ แต่เราล้มนะคะเราล้มตลอดเพราะว่าพี่นีอ่ะเออ จะเป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะแต่เราสู้คนเดียวนะคะตอนนี้เรามาดูลูกเรานะคะพี่นีก็จะเล่าให้ฟังว่ายันเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่ว่า พลังเยอะนะคะทำอะไรเขาจะทำให้ได้ดีนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่เล่นกีฬาเล่น ฟุตบอลเล่นต่อยมวยอะไรนี่เขาจะไป สุดฤทธิ์นะคะเมื่อเขา มาทำงานด้านฟิตเนสนะเป็นครูฝึกนะคะเขาก็จะเรียนเอาจนใบ ของเขาโดยที่ก็หาเงินเองนะคะสู้เองแล้วก็ไป เรียนฝึกงาน เอ่อ เป็น ตกแต่งภายในนะคะตกแต่งห้างสรรพสินค้าเขาก็ ทำได้ดีนะคะเขาก็จบนะคะ แล้วเขาก็พอจบเขาก็ เป็น ได้บรรจุทำงานที่มโนนะคะที่เจนีวาแล้วเขาก็ได้เป็นครูฝึกนะคะครูฝึกนักเรียนตบ ตกแต่ง décorateur intérieur ภาษาฝรั่งเศสนะ เขาก็เป็นเขาไปทำงานไกลแล้วเขากลับมา บ้านมัน มันใช้เวลาการเดินทางเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ แล้วแม่พิการเขาก็ยังได้กลับมาดูแลแม่เนาะตอนนั้นพี่นีเดินไม่ได้ พี่นีก็ มานั่งคิดแต่เอ๊ะ เออวันนี้เขาเออ กระโดดมาเป็นเจ้าของเอ่อกิจการเองแล้วเขาคงเก็บเงินน่าดูใช่ค่ะว่าเขาสู้มากเนาะเขาเป็น เขาทำงานเขาเขาฝึกเออไปสอนนอกเวลานะคะเขาก็ ฟ้างฝางเนาะเขาก็มีเพื่อนเยอะ พี่นี่พี่นี่ก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ เข้าไปดูนะเข้าไปดูมันใหญ่นะ แต่ มันต้องลงทุนเยอะนะคืออุปกรณ์แต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนาะ พี่นี่ก็ ก็เออ ก็ภูมิใจเนาะเพราะว่ายันเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่แบบ ชอบทางด้านกีฬามาตั้งแต่เด็ก แล้วเขาก็เออเออทำอะไร เขาก็จะทำที่สำเร็จนะคะเออไปเรียนตกแต่งโดยเออภายในและห้างสรรพสินค้า โดยที่ว่า ใจเขารักกีฬาเขาเขาสามารถ ไปเรียนจนจบแล้วก็ ทำ เออเรียนสี่ปีนะคะเรียนสี่ปี พอจบสี่ปีนะคะที่มโนเรียนตกแต่งที่ชินีว่าสี่ปีแล้วตอนนี้พอเขาเรียนจบ เขาก็ได้บรรจุงานที่นั่นทำอีกสี่ปีนะคะพอสี่ปี เขาก็ขอเขา ใช้เวลา หลังการ ทำงานเลิกงานนะเขากลับมาถึงบ้านเขาก็รีบแต่งตัวเขาก็เอาเงินเดือนของเขาเนาะไป เรียน พิเศษในด้านเอ่อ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 ฟิตเนสนะคะเรียนจนได้เอ่อ ได้จบของเขานะคะจบของเขา หลักสูตรของเขาแล้วเขาก็ ไปท่องเที่ยวสี่เดือนนะคะสี่เดือนที่ประเทศไทย กระเป๋าใบเดียวนะเขากลับมา เขากลับมานะคะ เขาก็ คิดว่าเขาจะเอ่อเอ่อ ขอเงินโชมาร์ตนะเงินเอ่อคนไม่มีงานทำเงินคนตกงาน เขายังไม่ทันได้กินเงินโชมาร์ตนะคะเขาก็ เออเออเงินตกเออรัฐบาลนะเขายังไม่ทันรัฐบาลก็เห็นความสามารถของน้องยันก็ส่งไป ทำงานที่ฟิตเนสนะคะ พอเขาไปทำที่ฟิตเนสได้หนึ่งอาทิตย์ เออ ยันก็ได้ ไปทำงานกับเขาเลยนะคะเป็นเอ่อครูฝึกนะคะคือบรรจุโดยที่ว่าเขาพอบรรจุงานนะคะทำงานเสร็จ ที่ฟิตเนส เขาก็ทำมากี่ปีเนาะพี่นีก็จะเอ่อเล่าคร่าวๆเนาะ เขาก็ทำงานเหมือนเจ้าของเลยนะคะคือว่าดูแลกิจการธุรกิจทำทุกอย่างนะคะเป็นแล้วจนถึงวันนี้เขาก็ต้องขอตัวมาเป็นเจ้าของงานเองเนาะธุรกิจเองแต่ว่าเออ ฟิตเนสที่เขาทำอยู่มา เยอะเป็นสิบสิบปีนะคะสิบกว่าปีที่เขาร่วมงานกันกับฟิตเนสที่เขาทำ ยันก็ขอตัวมาเออ เปิดกิจการของตัวเองนะ <laughs> แล้วทางนู้นเขาก็ สนับสนุนยันนะทางฟิตเนส เขาก็เออ เข้าใจยันเนาะว่า เราพอเราทุกคนจะต้องมีการแยกนะคะ แยกตัวเพราะว่าเขารักกันเหมือนพี่น้องเลยนะคะเจ้าของฟิตเนสนะคะก็จะอยู่เคียงข้างกับยันมาตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาเปิดฟิตเนสมายันก็เข้าไปช่วยเขา จนกิจการรุ่งเรืองนะคะจนจน คนที่ไปเล่นกีฬานะ เยอะมากนะคะแต่ว่าเมื่อยัน ตัดสินใจเพราะว่าเขาได้ประสบการณ์มาจากตรงนั้นด้วยนะคะ เขาก็เลย แยกตัวมาทำเอง พี่นีพี่นีก็คิดว่าเอ๊ะ เข้าไปดูกิจการของลูก มันลงทุนเยอะนะ ลูกก็บอกเนาะแต่ว่าพี่นีจะไม่เอามาพูดตรงนี้เนาะก็ การที่ว่าเราลงทุนนี่มันไม่เป็นหนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เขาก็ก็เป็นเอ่อเอ่อมีหนี้แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นหนี้ที่ธนาคารนะคะเขาก็ไม่ได้เป็นหนี้ที่ธนาคาร ก็คงจะได้มาจากเอ่อ คนที่ว่าเขาสนับสนุนนะคะผู้ใหญ่ที่สนับสนุนยันก็ให้ ให้เข้ามา ด้วยนะคะ <laughs> ให้ให้การสนับสนุนด้วยแล้วก็ เออเจ้าของ ที่ยันทำเก่าด้วยนะเขาก็เออให้การสนับสนุนพี่นีก็ภูมิใจในตัวลูกเนาะ เพราะสมัยก่อนนู้นยันเขาเป็นเด็กๆเขาจะ ชอบทางด้านกีฬามากนะเขาเล่นเออ เขาตั้งแต่วัยเด็กเขาจะหัดว่ายน้ำนะคะตั้งแต่น้อยๆเลยนะคะตั้งแต่อายุขวบหนึ่งก็ไปเรียนเอ่อว่ายน้ำ ขวบฝ่ายเงี้ยก็ไปฝึกว่ายน้ำเขาก็จะ ได้ เป็นนักกีฬาว่ายน้ำต่อมาต่อยเตะบอลเตะบอลเขาก็เตะ อย่างดีนะฟุตบอลเด็กสามสี่ขวบนะคะคือยันนี่จะตัวอ้วนกว่าเขาแต่เขา จะทำประตูให้ให้ทีมตลอดนะคะคือว่าเขาจะเป็นคนที่ว่าถ้าทำอะไรเขาจะทำจริงๆยิ่งด้านกีฬานะเขาจะทำแบบ แบบว่า ฉันจะต้องชนะ <laughs> คือเขาอยากเป็นเขาต้องเด่นนะคะไม่ได้เด่นอย่างเดียวเขาทำด้วยเนาะคือว่า เขาทำ จะเป็นที่รัก ไม่ว่าจะเล่นชูโดเทควันโดอะไรเขาก็จะได้ สายดำนะคะเขาจะแบบชนะนะคะแล้วก็ต่อยมวยเขาก็ได้ แชมป์มาสองสมัยแล้วก็เออ เขา พี่นีก็ขอร้องไม่ให้ลูกไปต่อยมวยแต่เขาแอบไปต่อยแต่เขาแพ้มาอย่างพี่นีเคยเล่ามาเนาะ ก็พี่นีก็ดีใจนะเพราะพี่นีบอกลูกไม่ให้ลูกต่อยมวยนะขอเถอะแต่ลูกเขาจะรักกีฬาทางด้านต่อยมวย เขาก็เรียนมาเนาะแต่ตอนนี้เขาก็ได้วิชาทุกสิ่งทุกอย่างนะเอามารวมกันในฟิตเนสของเขานะคือว่า คือว่าเราก็ภูมิใจเนาะเพราะว่า ในวัยรุ่นของยันเนาะวัยสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนี่นะ เขาอยากเป็นดาราเป็นนางนายแบบเนาะ เขาจะเป็นเด็กหน้าตาดีรูปหล่อ แต่เขาจะ ความสูงเขาไม่ได้แต่ตอนที่ว่าเขาเริ่มต้นจะโตเนี่ยเขาสูง พออายุสิบหกปุ๊บ ระดับเขาจะไม่โตนะสิบหกหรือสิบแปดเนี่ยนะคะคือว่า เขาเขาไม่สูงแล้วนะคะเขาไม่สูงคือว่าเขา เขาเล่นกีฬาเยอะเขาพยายามอยากสูงนะคะแต่ความสูงที่เขาเขาเข้าประกวดมิสเตอร์สวิตด้วยนะคะคือในแบบสวิตนะคะ แต่เขา เออ ไม่ได้หน้าตาโอเคกล้ามโอเคแต่ว่าความสูง เขาขาดเยอะนะคะ เขาก็พยายามไปถ่ายแบบแคตตาล็อกให้ตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็เออ เออไปคัดเลือกนะคะคัดเลือก เป็นนายแบบเป็นอะไรนะก็ก็ไปนะ เขาก็ไป หน้าตาเขาดีเขาเป็นเด็กหน้าตารูปหล่อก็จะเป็นที่กรี๊ดของสาวๆนะสาวๆไปไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะเขาจะหลงเสน่ห์ความหล่อของน้องยัญและความยิ้มแย้มเด็กดีเด็กน่ารักคือว่า ในวงการไหนเขาจะต้อนรับเนาะอันนี้ก็จะมาพูดคร่าวๆว่าเราเป็นแม่ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ลูก พี่ณีเป็น ไม่อายนะคะไม่อายเพราะว่าชีวิตที่ผ่านๆมาพี่ณีก็ดื่มนะคะเป็นคนที่ดื่ม อาจจะเป็นเอ่อลูกเป็น ผู้หญิงขี้เมา <laughs> ผู้หญิงขี้เมานะ บางคนเขาจะอายแม่เขาเนาะแต่ยันนี่เขาไม่อายนะเขาไม่อายแม่เขาจะภูมิใจแม่มากเพราะว่า เออยัญจะบอกว่า ตรงเมานี่มันก็ไม่ดีนะคะ แต่ไอ้ตรงดีของแม่มีแม่เป็น ผู้หญิงที่เป็นนักต่อสู้เป็นผู้หญิงที่รักลูกและเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยปล่อยให้ลูกอด เป็นถึงจะเมาพี่ณีจะรับผิดชอบเรื่องเสื้อผ้าเรื่องการกินการอะไรอย่างเงี้ยพี่ณีจะ ดูแลนะคะเรื่องไม่ไม่ให้ขาดนะไม่ให้ให้บกพร่อง คือว่าไม่ทิ้งลูกจะ ลูกจะเป็นที่หนึ่งนะคะลูกแล้วก็ ไม่ คือว่าสู้นะถึงจะเมาถึงจะพิการอะไรแต่เป็นคนสู้ชีวิตคือจะไม่หลงผู้ชาย <laughs> จะเอาลูก อย่างเดียวนะ ก็คือว่าตรงที่มันดีตรงที่ว่า ทุกวันนี้ลูกชาย มีเพื่อนทุกระดับเลยนะคะทุกคนมีเพื่อนเยอะมาก เราก็ เด็กบางคนเขาจะ อายนะในสังคมของเขาเวลาพ่อแม่ไปเข้าสังคมด้วยเนาะ เขาจะอาย แต่ยันไม่อายนะคะไม่อายเพื่อนคือว่าภูมิใจนะคะภูมิใจเวลาแม่ ไปเล่นกีฬาด้วยคือว่าเขาจะเหมือนว่าเออมีพลังขึ้นเยอะนะว่าแม่ไปแล้วเพื่อนๆเขาจะชอบพี่นีบอกแม่เธอตลกดีเนาะเออเขาก็เออเด็กๆก็จะชอบนะคะเด็กๆเขาก็จะชอบพี่นี ไม่ว่าคนแก่คนเฒ่าเพื่อนเขาทุกคนนะก็จะชอบฝีมือการทำอาหาร เออการสนุกสนานการอะไรอย่างเงี้ยคือว่า เราเป็นพี่นีเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะไม่ค่อยมีเพื่อนในสังคมของเพื่อนของพี่นีนี่มันจะไม่ค่อยมีนะ มันจะไม่ค่อยมีสังคม เราก็เลยตอนนี้เราก็เลยมามีสังคมของลูก มันก็ภูมิใจนะเวลาเราเข้าไป ในกลุ่มของเด็กๆเนาะเขาก็จะฮือฮาเขาจะ เขาจะแบบ เล่นนะคะหยอกล้อไม่ว่าทุกระดับนะมีทุกระดับเนี่ยเพื่อนของน้องยันเนาะเราก็ เออ พ่อแม่ของเพื่อนยันเนาะ ที่ว่า จะมีสไตล์เดียวกันกับพี่ณี พ่อแม่ของเด็กๆนะเขาจะมีสไตล์เดียวกันกับพี่ณีแล้วเขาจะ เขาจะ มาช่วยลูกเขานะแล้วเวลาออกงานออกสังคมอะไรมันก็จะมีไม่กี่คนนะที่ว่าเขาจะเออมามาเล่นกีฬากับลูกมาออกกำลังกับลูก มาอะไรอย่างนี้นะคะ คือเราก็จะเข้ากันได้เพราะว่าพี่ณีเป็นคนยิ้มและเป็นคนสนุกนะคะ บางคนเขาก็เออเออพ่อแม่บางคนเขาก็จะไว้ตัวเนาะแต่พี่นีพี่นีก็จะเออสนิทกับเด็กๆนะคะจะสนิทแล้วทีนี้ ก็อย่างเหมือนเป็นตัวอย่างอ่ะเหมือนเป็นตัวอย่างให้พ่อแม่ทุกคนได้เออเข้ามาอยู่เข้าให้ถึงลูกนะคะเข้า ให้อยู่มาแล้วเข้าถึงสังคมของลูกเพื่อนของลูกกลุ่มของลูก คนแก่ก็จะไม่เหงานะคะ อย่างหลายๆคนก็ เออ พ่อแม่หลายๆคนก็จะปิดกั้นนะคะจะอยู่ เพื่อนของเพื่อนยันเนาะเขาจะอยู่เขาจะไม่ออกนะคะ อย่าง พอเขาไม่เห็นพี่นีอย่างเงี้ยเออ แกเออ อายุหกสิบแล้วแก่ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเขายังดูเออสนุกสนานเออไม่ไม่ไม่แบกทุกข์ทั้งทั้งที่ชีวิตของพี่นีมันทุกข์ <laughs> แต่ เราดูเขาเหมือนคนไม่แบกทุกข์นะเหมือนคนไม่มีทุกข์แล้วฉันมีเงินมีทองมีพร้อม มีอะไรทุกอย่างฉันจะต้องมานั่งเออเออแบกอยู่ทำไมเขาก็มาเล่นนะเขาก็มาเต้นมาเล่นกีฬากันนะก็สนุกนะจากคนที่เขาไม่ยิ้มเขาก็ยิ้มจากคนหัวเราะไม่เป็นเขาก็หัวเราะนะคะ อืมพี่นีก็ภูมิใจในรอยยิ้มของตัวเองนะแล้วก็เออ ใบหน้ามันเราทุกข์มันอยู่ในอกนะมันไม่ออกข้างนอก และอีกอย่างหนึ่งคือลูกของเรานี่ เวลาแม่อยู่นี่เขา เขาจะเหมือนเพื่อนนะคะเขาจะมาให้เกียรตินะให้เกียรติเราแล้วเราก็เลย มีความรู้สึกว่า ชีวิตนี้เราอยาก อยู่นะคะอยากมีพลังถึงแม้ตัวเองจะป่วย เราก็อยากจะมีพลังได้อยู่เอ่อใกล้ลูกใกล้ชิดลูกอยากอะไรอยากมองความสำเร็จของลูกต่อไปนะพี่นีก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะว่า คนที่เป็นแม่นะคะ มีเยอะนะคะที่คนรักแม่ แล้วก็เออ จากศูนย์นะคะไม่มีสมบัติไม่มีอะไรเลยต่อสู้ขึ้นมาแล้วก็ เออเพื่อหวังให้พ่อแม่สบายแล้วก็มีความสุขแล้วก็ มีเยอะนะคะที่ว่า ดูแลแม่นะอย่างคนบางคนที่ว่า ร่ำรวยเงินทองมีเยอะแยะแต่ว่าพอลูกเรียนจบการศึกษาก็ห่างหายไปนะไปอยู่ในสังคมของเพื่อนอยู่ในสังคมอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าเออพ่อแม่ไม่มีตัวตนนะ <laughs> ไม่มีตัวมีตนนะคะเราก็ มีเยอะนะคะบางคนก็จะลงโทษแม่เนาะฉันเกิดมาทำไมทำไมชีวิตฉันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้เนาะ มันก็ เราก็เลยว่า อยากพูดนะว่าเออเราอย่าไปโทษพ่อโทษแม่เราอย่าไปโทษลูกอย่าไปโทษอะไรนะคะคือเวลาเป็นพ่อแม่เนี่ย บางครั้งชีวิตของพ่อแม่ขี้เมาพ่อแม่ล้มเหลวพ่อแม่แยกทางกันพ่อแม่อะไรเนาะ คือว่าการ การที่เราเข้าถึงลูกนะเราอยู่กับลูกนะคือว่า เด็กนะคะเราเอ่อ เราก็ต้องมองตัวเองด้วยนะว่า เอ๊ะลูกเราทน ทำไมเขามีพฤติกรรมอย่างนี้เขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้ก็คือว่า เด็กบางคน เขาไม่มีความสุขในบ้านเขาก็ออกไปข้างนอก นะคะเอ่อจะออกไปทางทางไหนนะคะเพื่อนแบบไหนนะคะ ก็คืออย่างน้องยัญ พ่อแม่แยกทางกันพี่ณีสูญเสียร้านอาหารสูญเสียเอ่อ พิการเส้นโลหิตแตก เขาออกข้างนอกแต่เขาไม่ได้ออกไปมั่วสุมเขาออกไปเล่นกีฬาออกไปเอ่อเอ่อ เพื่อ แล้วแสวงหาความ รู้เขากลับมาบ้านเขาหิวเขาก็กินนะคะถึงมีเงินไม่มีเงิน เขาก็ได้มี ที่ซุกหัวนอน นะคะแล้วเขาออกไปเนาะ ถึงพี่นีจะเมาพี่นีจะสอนลูกตลอดนะคะว่า ให้ดูเลยเวลาคบเพื่อนให้ดูนะ ให้ดูว่าเขาเป็นยังไงนะลูกนะพลาดมา มันออกไม่ได้นะการอะไรเงี้ยแบบว่าเออ ดูแม่เป็นตัวอย่างดูพ่อเป็นตัวอย่างนะลูกนะเราถ้าเกิดว่าแม่เป็นอย่างนี้ลูกเป็นอย่างนั้นชีวิตมันก็จะไม่เกิดมันก็จะไม่ขึ้นนะลูกมันจะออกยากเนาะ อย่างเขาออกไปวิ่งเล่นอย่างเงี้ยไปเอ่อเล่นเอ่อเหาะเหินเดินไปเล่นกีฬาเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะ เขาก็จะออกไปไม่ไม่ได้ทำปัญหาออกไปเพื่อแสวงหาความรู้นะคะความรู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เพื่อนๆที่เขา คือว่าฟิตเนสของน้องยัญเนี่ยเขาจะ อยู่เช่า ตึกนะคะชั้นหนึ่ง สองคนนะคะแล้วก็เขาจะมี เอ่อของยันก็ทำฟิตเนสแล้ว เพื่อนเขาอีกคนหนึ่งเขาก็ทำเอ่อกีฬาอีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยว พี่นีจะไปถ่ายทำให้ดูนะคะว่า ตอนที่ว่าจบแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยพี่นีจะไปถ่ายสถานที่กีฬาที่เด็กๆเขาเล่นกันเอามาให้ดูนะคะว่า เพราะเพื่อนเนี่ย ที่เขาจับมือร่วมกันเช่าเอ่อเช่าตึกนี้นะคะเช่าเอ่อชั้นหนึ่งเป็นของเขานะคะ เขาจะเป็นสองคนเพราะว่าการเช่าคนเดียวนี่เสียค่าเช่าระดับสองหมื่นสวิตนะคะแต่แต่ละหนึ่งเดือนคนเดียวมันก็จะเยอะนะคะก็คือว่า เด็กเขาโตเรียนหนังสือมาด้วยกันแล้วเขาเล่นมาด้วยกันเขาโตมาด้วยกันแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้แล้วเขาก็สู้ด้วยกันมา ถึงวันนี้นะคะเราก็ เขาก็จับมือกันมาทำ ธุรกิจ ด้านกีฬานะคะแต่ว่าทำคนละอย่างกันแต่ว่าเขาช่วยกันจ่าย จ่ายคนละครึ่งนะคะก็เยอะนะคะระดับค่าเช่าก็ สองหมื่นฟาสวิตนะคะต่อหนึ่งเดือนนะพี่นีก็พูดนะเอาละค่ะคลิปมันจะยาวเดี๋ยว ก็มาพูดมาคุยกันใหม่แล้วก็มาพูดถึงน้องยันในวัยเด็กเขาเป็นยังไงแล้วเขาก็แบบ ความน่ารักของเขาความดีของเขาพี่นีก็เคย เออ เล่า มาบ้างนะคะแต่อันนี้เราก็จะมาพูดในความเป็นแม่เนาะเราก็ ยังไม่หมดห่วงนะคะแต่เราจะไม่ห่วง <laughs> พยายามจะไม่คิดนะก็ขอให้เพราะว่าเขาสามารถเปิดฟิตเนสของเขาได้ เขาก็จะต้องไปของเขาได้นะคะคือว่าเราอยู่ใกล้ๆเขาก็เออเออ เออดูความสำเร็จเขาต่อไปนะว่าเขา เพราะว่าคิดนะว่าลูก ไปได้ดีนะคะว่าเขา มีประสบการณ์มาเยอะเขาผ่านมาเยอะแล้วเขา มาถึงตรงนี้แล้วเขาต้องไปนะคะเขาต้องไปรุ่งเพราะว่า เขาไม่ใช่อยู่ๆ กระโดดมาเป็นเอ่อเจ้าของเลยนะ คือมีธุรกิจเลยนะคือ เขามีประสบการณ์แล้วเขาทำมาแล้วเขามีพวกมีพ้องเยอะแล้วมี มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแล้วแล้วก็ กลุ่มใหญ่นะคะเขาเขาเขาพร้อมแล้วพี่นีก็ คิดว่า ลูกคงไปได้แต่เราก็ต้อง ขอกำลังใจแล้วขอแรงใจจากเพื่อนๆนะคะขอให้น้องยันธุรกิจการงานรุ่งเรืองนะคะให้พบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป แม่ก็จะได้ <laughs> สบายใจนะน้องยันบอกว่าเออ ธุรกิจดีอะไรอย่างเงี้ยแม่เออจะมีเงินเดือนให้แม่อะไรเงี้ยบอกโอ้ยไม่ต้องหรอกลูกเก็บ แม่อยากให้ลูกเออ ขึ้นเยอะๆนะไม่ต้องมาเออไม่ต้องมาคิดถึงนะคะให้ดูแลตัวเองให้สร้างธุรกิจตัวเองให้ดูแลครอบครัวตัวเองนะคะ แล้วก็แม่ก็จะดีใจนะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะพี่ณีก็มาเล่า เออเออเออบางคนที่เข้ามาใหม่ อาจจะไม่เข้าใจนะแต่ เอฟ ซี เก่าๆก็คงจะงงนะคะแต่ว่าอาจจะได้ดูคลิปพี่ณีไปบ้างติดตามชีวิตพี่ณีก็อาจจะ <laughs> ไม่งงนะคะ พบกันใหม่ค่ะพี่ณีก็จะเตรียมตัวไปหาหมอนะคะเพราะว่า ไปให้ ยาทางเส้นเลือดนะคะก็ไปอยู่ สี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมงนะคะกับ การให้ยาทางเส้นเลือดนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ